พูดถึงคุณลับหลังว่ายังไง นะคะทั้งทางตรงหรือทางอ้อม แต่คลิปนี้นะคะ เนื่องจากช่วงนี้แบบ เราเสพข่าวดราม่ากันเยอะ ขอให้ดูเป็นแบบบันเทิง ดูเพื่อการให้อภัย ดูเพื่อเป็นการ release ปลดปล่อยนะคะ relax ถือว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะ แก้เครียดแก้เหงาแก้เครียดแก้เหงา <laughs> ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ พลังงานของคุณ ว้าวนะคะ คุณเป็นแบบ มหาราณีอ่ะ <laughs> เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม มีเสน่ห์ ใจดีนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนแบบ เหมือนสายเปย์อ่ะ หรือเป็นเหมือนดวงนารีที่อุปถัมภ์น้องหมาน้องแมว <laughs> อุปถัมภ์อะไร เป็นคนที่ชอบเปย์ชอบทำบุญใจดีนะคะ แล้วเป็นคนที่มีรสนิยม นะคะ เป็นคนที่มีรสนิยม แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์โอ้สองใบนี้ประกบกัน เป็นคนสวยคนหล่อแหละนะคะ ดูดี เป็นคนที่ดูดีมาก คุณจะชอบแบบว่าระเบียบ แต่งตัวดี บุคลิกคุณจะเป็นคนที่แบบดูดีแต่งตัวดี ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ชอบความแบบก้าวร้าว ไม่ชอบมีปัญหากับคนนะคะ แล้วเป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่รักความยุติธรรม อันนี้อะไร เพจ คิงถือเหรียญ คิงเหรียญจะเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบมีคุณธรรม มีความอบอ้อมมารีนะคะ เป็นคนใจบุญน่ะ สุขุมใจบุญนะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญ คุณเป็นคนที่ขี้สงสาร เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่ขี้สงสาร แล้วเป็นคนที่ เวลาเรา ตกระกำลำบาก เราจะไม่โทษโชคชะตา เราจะแบบ ยอมรับแล้วเราก็จะไปต่อข้างหน้า นะคะ ข้อดีของคุณ แต่คุณจะเป็นคนที่แบบฉันไม่มีแต่ฉันก็ยังแบ่งปันนะเนื่องจากแบบเป็นคนที่มี ความแบบเมตตาสูงนะคะ อันนี้สี่ดาบ สี่ดาบ เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองไหม คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบตกตะกอนอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง จะไม่ผงผาง ไม่แบบพร้อมบวก เนื่องจากการเติบโต เนื่องจากประสบการณ์ในชีวิตเรา มันทำให้คุณสุขุม นิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ คุณเหมือนจะ self love พอสมควรนะ เห็นคุณค่าของตัวเอง เป็นคนที่แบบแพงตัวเองเขาเรียกอะไรนะ เห็นคุณค่าของตัวเองนั่นแหละ นะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่คุณจะเป็นคนที่ มีความเมตตาสูง มาดูกันนะคะว่า ตามหัวข้อนี้ นะคะ ใครเอ่ย ตอนนี้ขอดูใครที่มีพลังงานส่ง energy toxic มาถึงคุณ นะคะบอโบจะพูดตาม step ไปเนาะมีใคร toxic หรือเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีใคร toxic แต่มีคนพูดในแง่ดีไม่ดีก็ได้นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันไกลอ่านไม่ออก Energy เหรอ Keep your energy ขอ3ใบก่อน ใบแรกก่อนนะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานของคุณมันเหมือน เขาบอกว่าให้คุณเนี่ย เหมือนชาร์จพลังงานของคุณ พักผ่อนนะคะ พักผ่อนหรือดูแล self-care นะคะทำสิ่งที่คุณทำมาให้มันมีความสุข นะคะ โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง ดูซิ มี energy ไหนแฝงมาไหม บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะอาจจะอธิบายอะไรไม่ได้ สิ่งที่คุณเจอมา มันคล้ายๆเป็น คุณไม่คาดฝันนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันหรือ accident เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ บางเรื่องมันเกิดจากตัวเราเอง บางเรื่องมันเกิดจากตัวเราเอง อันนี้ยังไม่ได้โยงประเด็นนะคะว่าเขาคือใคร ตอนนี้ คุณอาจจะมี something เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งสิ่งนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร ถ้าคุณสงสัยว่ามีใครทำอะไรที่เป็น black magic ใส่คุณไหมไม่มี นะคะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัส สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็น accident ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตาม เป็นแบบมันเกิดจากผลลัพธ์หรือการกระทำของคุณเองไม่ว่าจะ happy หรือไม่ happy แต่สิ่งที่คุณควรรู้ควรทำตอนนี้คืออยู่กับตัวเองนะคะ relax ชาร์จพลังงาน ทีนี้มาดูคนที่ พูดอะไรลับหลังคุณมีไหม แล้วเขาพูดถึงคุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วทำไมถึงพูดถึงคุณ มีไหมคะ มีพลังงานนี้แฝงเข้ามาไหม มีพลังงาน toxic ไหม ต้องมีแหละ เพราะว่าหัวข้อของเรานะคะ อ้าว คนที่พูดลับหลังคุณคือคนที่รักคุณนะ แล้วก็พูดดีด้วยนะ คนรักของคุณ นะคะ เพื่อนเก่า แต่พูดถึงในแง่ดี นะคะ พูดถึงในแง่ดีTwo of Cups เป็นคู่รักคนรัก อันนี้ยิ่งแบบชัดเจน คนที่เขาปลื้มคุณมี ปลื้มตั้งแต่เด็กมาเลย นะคะ มีคนที่คุณ คุณรู้จักแหละ คนนี้คุณรู้จัก เป็น The Sun เหมือนเขาชื่นชม happy กับความสำเร็จของคุณ หรือชื่นชมกับความดี ความมีน้ำใจของคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ กับความเป็นคุณน่ะ กับความอ่อนโยน กับความมีเสน่ห์ของคุณ นะคะ แล้วก็ดูรู้สึกว่าอบอุ่นสดใสนะคะ พลังงานนี้ขึ้นมา เอารู้สึกว่า น่าจะเป็นพลังงานของการแอบชอบ แล้วก็ความปลื้มด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง ความปลื้มด้วย เอามาดูต่อให้ไพ่เล่าเรื่อง อันนี้น่าจะในเรื่องของมันขึ้นถ้วย3ใบเนาะ น่าจะพลังงานความรักเยอะ แล้วก็9คทา 9คทา 7 7 Three of Pentacles โอเค มีคนที่พูดถึงคุณอยู่ แต่ไม่เชิง toxic นะ เอาตรงๆ เพื่อนร่วมงาน นะคะ เพื่อนร่วมงาน แล้วก็คนที่คุณได้ร่วมมือด้วย meeting ร่วมงาน หรือมีกิจกรรมด้วยช่วงเนี้ย นะคะ เหมือนเพิ่ง คนที่เขาพูดถึงคุณเนี่ย คนนี้เป็นคนที่เพิ่งเจอใหม่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วเหมือน เขาก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ จะยังไง คุณเป็นคนยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะคะ เขามีความสงสัยในตัวคุณอยู่ มีความสงสัยในตัวคุณหลากหลาย มีคำถามอยากจะถามคุณ นะคะ เขามีคำถามอยากจะถามคุณด้วย เพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือแบบเป็นมีตติ้งลูกค้า ลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มีค่ะ เขามีผุดขึ้นมาคำถามเกี่ยวกับคุณนะคะ ว่าคุณมาไม้ไหน คุณมีแผนอะไรอะไรประมาณนี้ได้ ขอดูนะคะ คนคนนี้ ลักษณะของคนคนนี้ เขาชอบคุณน่ะ เอาตรงๆ คนนี้เขาชอบคุณ เขาชอบคุณ แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจหรือเปล่า เขากลัวคุณไม่สนใจ Five of Wands ไม่ใช่จังหวะที่จะเขาเข้า ไม่ใช่จังหวะที่เขาจะเข้ามาจีบคุณ นะคะ แต่เขาประทับใจในตัวคุณ เขาปลื้ม ใช่ เขาปลื้ม เขาเหมือน พยายามรักษาอาการอะเวลาเขาเจอคุณ พยายามรักษาอาการเวลาเจอคุณ เอาตรงๆ คุณมีแรงดึงดูด เขาคนนี้ น่าจะเป็นคนที่ชอบคุณ เจอคุณบ่อยอยู่ แต่รักษาอาการนะคะ มาดูว่าเขาพูดลับหลังคุณยังไง มันไม่ใช่พลังงาน toxic เป็นพลังงานที่ แอบ ซ่อน เขาพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ฮอตเซ็กซี่นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย เป็นคนที่มีพลังอะนะคะ เป็นคนที่แบบโหดึงดูดทางแบบ ทางนี้เลย18พุทธ <laughs> เป็นคนที่น่าเข้าใกล้อ่ะแบบมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้าม นะคะ แล้วเขาก็ เหมือนจริงจังมากเลยอะอยากรู้เรื่องของคุณ เขาจริงจังอยากรู้เรื่องของคุณ นะคะ อยากจะรู้ว่า คุณชอบกินอะไร แบบนิสัยส่วนตัวของคุณชอบทำอะไร ชอบกินอะไร คุณแบบ นอกจากงานแล้วอ่ะ คุณมีความชอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาพูดลับหลังหรือแอบไปสืบเรื่องราวของคุณน่ะนะ จากเพื่อนของคุณ จากเพื่อนของคุณ เขาอาจจะแอบ ถามนะคะ แล้วก็มีการเมาส์กับเพื่อนของคุณ คนคนนี้ ใช่ แล้วยังไงต่อคะ เขาจะเอายังไงต่อ คนคนนี้จะเอายังไงต่อ เขาชอบคุณนะ แล้วเขาจริงใจไหมคะ คนนี้เขาจริงใจหรือเปล่า อ๋อ ทำไมเป็น10ดาบ คนนี้น่าจะ เหมือนรู้ตัวแหละว่าไม่สามารถแบบ ไม่สามารถที่จะแบบ หวังได้นะคะ แต่เขาเนื่องจากเขาได้ทำงานร่วมกับคุณ มันมีแบบความคิดถึง มันมีการอยากเริ่มอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย อยากเริ่มอยากเห็น อยากติดต่ออยากคุยนะคะ อยากติดต่ออยากคุย อยากแบบเข้าใกล้อะ เขารู้ตัวเองอะ เอาไงต่อดีอะ เอาไงต่อ 10ดาบนี่คือมาแรกๆเลยก็คือแบบ เหมือนเขาหมดหวังอะ เขารู้ว่าเป็นไปไม่ได้ มาดูทำไมมันเป็น10ดาบ The Fool อาจจะเป็นเพราะอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่โสดค่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่โสด นะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่โสด สิ่งที่เขาพูดลับหลังนะคะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆอ่ะ นอกจากความสวยความลักชัวรี่ความดูดีของคุณแล้ว คุณยังเป็นคนที่แบบ น่าคุยด้วย คุยแล้วแบบสนุกนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุยกับใครใครก็แบบติดนะ ใช่ โดดเด่น คุณเป็นคนที่แบบโดดเด่น โดดเด่น มีแบบแรงดึงดูดนะคะ หรือไม่ถ้าคุณทำงานโซเชียลก็เป็น FC หรือว่าคนติดตามเยอะ ชัดเจนมากเลยว่า คุณมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของนะคะ คนนี้แอบเมาส์หลัง ลับหลังคุณกับเพื่อนว่า คุณแบบ มีเมาส์อยู่นะ มีกระซิบอยู่นะ เขาชอบคุณ เขาปลื้มคุณนะคะ เขาชอบคุณ เขาปลื้มคุณ แล้วก็มีการแอบถามเพื่อนของคุณด้วย มีการแอบถามเพื่อนของคุณด้วย คลิปนี้ไม่ toxic นะ เอาเป็นว่าคนที่คุณแบบ สงสัยอ่ะ คนนี้เขาพูดอะไรลับหลังคุณก็คือแบบ นั่น แล้วเขาเอาไปพูดถึงคุณ ก็คืออยากจะรู้จักคุณให้ดีขึ้น อ่ะ มาดูอีกในกรณีหนึ่งดีกว่า ในกรณีหนึ่ง ให้อยากจะสื่อออกมาแบบไหนคะ อีกในกรณีหนึ่งนะคะ โอ้ อีกในกรณีหนึ่งน่าจะเป็น เรื่องการงานเจ้านายไหม เรื่องเจ้านาย เรื่องงานนะคะ เรื่องแบบผู้ใหญ่อะ ผู้ใหญ่พูดถึงคุณ นะคะ มีผู้ใหญ่ชมเชยคุณ ในเรื่องราวที่ดี โดยเฉพาะผลงานที่ทำงานหรือว่าคนที่คุณนับถือ นะคะ เขาพูดถึงคุณ ในทิศทางที่ดีอยู่ แล้วก็หลายคนนะคะ หลายคนในนี้ ถ้าโดยส่วนตัวของคุณแล้วอ่ะ คุณแบบมีแพลนอยากที่จะเดินทาง อยากจะท่องเที่ยว อยากที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อยากจะใช้ชีวิต บางคนอาจจะ move on จากอดีต นะคะ หรือเรื่องที่มันเก็บงำไว้ในใจ คุณกำลังจะตามหาสิ่งที่ขาดหาย ตามหา บางอย่างมาเติมเต็มชีวิตของตัวเอง เป็นช่วงที่มันมีเรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณเยอะพอสมควร คุณอาจจะมีการตกตะกอนบางสิ่งนะคะ แล้วก็มีแบบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ถูกกำหนดโดยแบบจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณได้แบบ เขาเรียกเข้าสู่ในเรื่องของการ awakening ด้วยเช่นกัน เนาะ มีไฟมีแรงบันดาลใจที่จะแบบพัฒนาตัวเองอย่างมากๆในช่วงนี้ อ่ะ มาดูต่อให้มันจบ 78 ใบ นอกจากคนที่เขาแอบปลื้มคุณแล้ว มีใครที่ส่งพลังงาน ด้านลบมาไหมช่วงนี้ เพราะว่าเราเปิดแล้วไม่มี เราเช็คเราไม่มี แต่ถ้าคุณมีศัตรูหรืออะไรขอให้ไพ่เปิดเผยขึ้น นะคะ ถ้าไม่เปิดแสดงว่าผ่านนะคะ ไม่มีนะ นะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการแข่งขันนะคะ การปกป้องสถานภาพ การเอาตัวรอดในเรื่องของงานธุรกิจหรือความเป็นอยู่ซะมากกว่า นะคะ หลายคนก็อาจจะ เหมือนความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ มันมีการ พยายามนะคะ หรือแม้แต่คุณพยายามปกป้องสถานภาพของหลายๆอย่าง คุณต่อสู้คุณอะไรอะ มาถึงจุดๆหนึ่งคุณเป็น The Emperor นะคะ คุณมั่นคงแล้วอะ โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ นะคะ นั้นเรื่องนี้ช่วงนี้ไม่มีอะไรกระทบคุณได้ energy ที่ไม่ดี นะ Two of Wands เอ้า เร็วๆนี้น่าจะมีข่าวบางอย่างเข้ามาในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่าการงาน นะคะ ทำให้คุณได้ตัดสินใจ บางคนก็จองแม่หมอจองชั่วโมงดูดวง <laughs> โอเค อันนี้น่าจะมีการในเรื่องของอภิปราย หรือว่าการได้ เขาเรียกว่าการประชุมหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการ take action หรือโอกาสบางอย่างมันเข้ามาหาเราอะนะคะ เหมือนคุณมีโอกาสบางอย่าง ที่ก่อนหน้านี้เราพลาดไป คุณจะได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งหนึ่งมันย้อนกลับมานะคะ มีโอกาสย้อนกลับมา ขอดูว่าภายใน 30 วันนี้ ขอดูคำแนะนำภายใน 30 วันนี้ก่อนนะคะ ภายใน 30 วันนี้ Hermit ขึ้นมาทำสมาธิ ได้จะดีมากๆนะคะ รวมไปถึงเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าสู่โหมดแห่งความสงบ เมื่อคุณตามหาคำตอบใดๆนะคะ คุณจะพบจะเจอกับคำตอบนั้น มีครูบาอาจารย์นำทางนะคะ หลายคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการสนใจเกี่ยวกับเครื่องดื่ม ชาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วย การบำบัดในเรื่องของธรรมชาติทางเลือก นะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณจะมีการสมดุลนะคะ อารมณ์ ของตัวเองนะคะ คุณต้องการความ balance ของชีวิตนะ โอ้โห ดีมาก เหมือนจะมีโอกาสจริงๆด้วยเข้ามาภายใน 30 วันนี้ เป็นโอกาสที่ดีที่มีคนหยิบยื่นมาให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบยื่นให้ คนดีหยิบยื่นให้ เป็นอะไรที่มันงดงามมาก สิ่งที่คุณจะได้รับภายใน 30 วัน แล้วอีกหนึ่งในนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับ มันคือความสำเร็จ คุณอาจจะตั้งโปรแกรม ตั้งแผนที่จะรองรับไว้แล้วว่า 30 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณมาถูกทางแล้ว นะคะ คุณมาถูกทางแล้ว หลายคนช่วงนี้อาจจะมีการเข้าไปเรียน โหราศาสตร์ ตัวเลข ปรัชญา วิทยาศาสตร์นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ กฎแรงดึงดูดอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานสอนนะคะ หรือ การถ่ายทอด หรือเบื้องหลัง หรืองานฝีมืออะไรต่างๆ ความชำนาญเฉพาะตัวจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณได้ลงมือทำ แต่ภายใน 30 วันนี้คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน คุณจะได้บางอย่าง นะคะ มาดูคำเตือนและคำแนะนำก่อนที่เราจะจบ ขอดูคำเตือนและคำแนะนำภายใน 30 วันนี้ คำเตือนและคำแนะนำ อุ๊ย บริการ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการ ไปดูแลตัวเองในเรื่องของการนวด นะคะ จะไปนวดจะไปแบบเขาทำกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ เหมือนคุณจะไปผ่อนคลายไปรีแลกซ์ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ อะไรเนี่ย ความฝันมีคนมาเยือนนะคะ หลายคนช่วงนี้คุณจะฝันแปลกๆ แต่ความฝันนั้น ไม่ใช่ฝันที่ไร้สาระ <laughs> เอาตรงๆ ฝันนั้นจะเป็นเหมือน ฝันบอกเหตุ ฝันแมสเสจ นะคะ มีแบบคนมาเยือนในฝันนะคะ จะฝันเห็นใครสักคน อาจจะเป็นข้อความบางอย่าง ต้องเรียนรู้ที่จะจดจำความฝันนะคะ นะ AI ช่วงนี้นวัตกรรม AI ต่างๆ เข้ามามีผล กับเรามากๆเลย นะคะ หลายคนในนี้เป็นช่วงที่คุณจะศึกษา นะคะ AI แต่ว่าก็ต้องมีการวิเคราะห์ดีๆนะ เพราะ AI แบบจะครอบคลุมโลกแล้ว เราต้องอยู่เหนือ เราก็ใช้งานมันให้เป็นไม่ให้มันมาใช้งานเรานะคะ หลายคนจะเกี่ยวข้องกับเนี่ยการปรับตัวเกี่ยวข้องกับโลก AI นวัตกรรมใหม่ๆ อุ๊ย อันนี้ก็คือ 30 วันนี้งดการเสี่ยง ไม่จะฝันเลขดีขนาดไหนต้องงดการเสียพนันนะคะ งดการเสี่ยง ไพ่บอกมา เอาเป็นว่าสรุปนี้ไม่มี toxic energy แต่มีคนที่เขา ชอบคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ หรือเอาไปพูดกับคุณลับหลังนะคะ ก็คือเรื่องที่บอกไปหมดแล้ว คือช่วงเนี้ยพลังงานดีมาก ไม่มี toxic energy นะคะ ในคลิปนี้ ว้าว ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย ใครสนใจที่จะเรียนดูดวงกับหมอโบนะคะ มีแบบแบ่งชำระได้ด้วย มีคนถามมา ขอแบ่งชำระ ขอผ่อนชำระได้ไหม มีทุกรุ่นนั่นแหละนะคะ แต่ขอคนที่จริงใจก็ซื่อสัตย์จริงๆ เพราะว่าก็มีหลายคน นะคะ ที่ไม่จ่ายเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่จ่ายหรือจ่ายแค่ครั้งเดียวก็หายไปเลยก็มี ดังนั้นขอคนที่ เวลาเราสอนเราให้เต็มที่ เราก็เต็มใจให้ แต่เวลาที่นั่นเราก็ขอคนที่ซื่อสัตย์เราก็จริงใจด้วยเช่นกัน สามารถแบ่งชำระได้นะคะ เพื่อโอกาสในการเข้าถึงเนาะ ใครสนใจก็ทักมาหลังบ้าน ตอนนี้โปรโมชั่นรุ่น 19 นี่คือดีมากๆเลยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่แอดมินหรือว่าชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเลยนะคะ เลิฟๆค่ะ
คุณเคยไหม รู้สึกว่ามีพรสวรรค์ด้านการรับรู้ พลังลึกซึ้งหรือสัญชาตญาณบางอย่างแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูไพ่ยิปซีจากคลิปใน YouTube หรืออ่านตามตำราแต่ยังรู้สึกว่าวิธีตีความยังไม่ชัดเจน เชื่อมโยงไพ่กับสถานการณ์จริงไม่ได้ หรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาจะดูให้คนอื่นบางคนอยากใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตนเอง เยียวยาใจหรือหาคำตอบในช่วงที่ชีวิตสับสนบางคนอยากพัฒนาเป็นอาชีพจริงจัง เพื่อช่วยคนและสร้างรายได้จากความสามารถที่มีคอร์สนี้ไม่ได้สอนแค่ความหมายไพ่แต่จะพาเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนายแต่มันคือภาษาลึกของจักรวาลที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้คนรอบข้าง เปิดประตูสู่จักรวาลแห่งไพ่ยิปซีกับคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 19 โดยหมอโบจากช่อง Bowe64 Tarot Awakening เปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพด้วยศาสตร์ไพ่ผสมผสานจิตวิญญาณและดวงดาวเลือกเรียนได้ 2 ห้อง ห้อง 1 วันที่ 3 4 วันที่ 5 ตุลาคม ห้อง 2 วันที่ 24 25 วันที่ 26 ตุลาคม เรียนครบจบทั้ง 78 ใบเจาะลึกสัญลักษณ์ไพ่ดาวตัวเลขเสริมด้วยพลังจักระทั้ง 7 ฝึกอ่านไพ่เพื่อดูดวง ความรักการงานสุขภาพโชคลาภพร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปรเรียนสนุกเข้าใจง่ายไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้คอร์สนี้ไม่ได้แค่สอนการอ่านไพ่แต่พาไปลึกถึงแก่นการเชื่อมต่อจิตวิญญาณผู้สอนทุ่มเทจริงสอนจากประสบการณ์ตรงไม่มีกักเรียนครบจบแน่นใน 5 วันผ่านซูมมีวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตจบคอร์สมี Follow Up และใบประกาศนียบัตรหลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่ยิปซีอย่างมืออาชีพผู้ที่สนใจด้านจิตวิญญาณการเยียวยาและพลังงานทั้งมือใหม่และผู้มีพื้นฐานที่ต้องการต่อยอดอย่างลึกซึ้งหากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงและอยากอ่านไพ่แบบรู้จริงลึกซึ้งเชื่อมพลังนี่คือโอกาสของคุณเรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคจิตวิญญาณตื่นรู้ได้ทั้งทักษะแอนได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิต ถูกและดีมีอยู่จริง คอร์สดีมีคุณภาพในราคาสบายกระเป๋า แถมแบ่งชำระได้สูงสุด 3 งวด ขอแค่คุณตั้งใจและจริงใจจริงที่จะรับโปรนี้ คุ้มขนาดนี้รีบสมัครก่อนหมดโปรนะ